ประกาศิตจอมมารตอนที่สิบห้า ยามวิกาล ณ สระน้ำพุเย็นในแดนเร้นเมฆา หลานหวังจีกำลังหลับตาเพื่อพักเอาแรงขณะแช่อยู่ในสระน้ำพุเย็นเฉียบดุจน้ำแข็งจู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นหูเขา หลานจ้าน หลานหวังจีลืมตาพรึบจริงดังคาดเว่ยอูเชียนกำลังนอนคว่ำทับอยู่บนศิลาเขียวข้างสระน้ำพุเย็นพร้อมเอียงคอยิ้มให้เขา หลานวังจีพร้องถามว่าเจ้าเข้ามาได้อย่างไรเล่าเว่ยอูเชียนปีนขึ้นมาอย่างเชื่องช้าและพูดพลางปลดผ้าผูกเอว เจ๋ออูจินให้ข้าเข้ามาหลานวังจีว่าเจ้าจะทำสิ่งใดเว่ยอูเชียนสลัดรองเท้าหุ้มแข้งและถอดเสื้อผ้าทิ้งเรี่ยราดเต็มพื้นพลางตอบคำถามฝ่ายตรงข้าม ข้าถอดเสื้อผ้าเช่นนี้เจ้าว่าข้ามาทำสิ่งใดได้ยินว่าสระน้ำพุเย็นของพวกเจ้านอกจากใช้บำเพ็ญเพียรให้ใจสงบเยือกเย็นแล้วยังช่วยรักษาอาการบาดเจ็บได้ด้วยฉะนั้นพี่ชายเจ้าจึงให้ข้ามาแช่พร้อมเจ้าอย่างไรเล่าแต่เจ้ามารักษาแผลคนเดียวไร้มโนธรรมไปหน่อยนะ ว่าหนาวหนาวจริงๆด้วย เพียงลงน้ำเว่ยอูเชียนกระดีดดิ้นทั่วสระเพราะน้ำพุเย็นเฉียบจนเสียดแทงถึงกระดูกหลานวังจีจึงรีบเว้นระยะห่างจากเขาหนึ่งจังอย่างรวดเร็วข้ามมาที่นี่เพื่อบำเพ็ญเพียร ไม่ใช่เพื่อรักษาบาดแผลอย่าเที่ยวกระโจนซีสัว เว่ยอูเชียนเอ่ยว่าก็มันหนาว หนาวมากเลยครั้งนี้เขาไม่ได้มีเจตนาทำท่าเกินจริงหรือก่อกวนคนนอกย่อมมิอาจปรับสภาพร่างกายให้คุ้นชินกับสระน้ำพุเย็นของสกุลล้านแห่งกูสูได้ภายในเวลาอันสั้นเขารู้สึกราวกับว่าหากอยู่นิ่งๆสักพักจะถูกความหนาวเยือกแช่แข็งทั้งเลือดและแขนขาจึงกระโจนไปมาไม่หยุดเพื่อขยับเขยื้อนให้ร่างกายอบอุ่นเดิมทีหลานหวังจีตั้งสมาธิเข้าฌานอยู่ดีๆเว่ยอูเชียนกราบแหวกว่ายโผไปมาจนน้ำสาดกระเซ็นเต็มหน้าเขา ไม่สาดกระจายสาดกระจายเต็มหน้าเขาหยดน้ำเกาะพราวอยู่บนขนตายาวและเส้นผมดำกลับก่อนจะไหลลงมาเขาจึงพยายามทนจนสุดจะทนอยู่เฉยๆนะ เขาปรามพร้อมยื่นมือออกไปกดบ่าเว่ยอูเชียนเอาไว้ขณะนั้นเองเว่ยอูเชียนพลันรู้สึกว่ามีไออุ่นไหลเวียนเข้ามาจากจุดที่ร่างกายสัมผัสกันค่อยสบายขึ้นมาบ้างจึงได้แต่เบียดเข้าหาอีกฝ่ายจนหลานหวังจีถามอย่างระแวงว่าทำอะไรนะเว่ยอูเชียนพูดอย่างผู้บริสุทธิ์ไร้ความผิดว่าไม่ได้จะทำอะไรแค่รู้สึกเหมือนแถวเจ้าจะอุ่นกว่า หลานหวังจีเหยียดแขนกั้นกลางระหว่างพวกเขาเพื่อรักษาระยะห่างแล้วพูดเสียงเข้มหามิได้ ที่แรกเว่ยอูเชียนคิดจะเข้าใกล้หลานหวังจีให้มากขึ้นอีกนิดจึงหว่านล้อมด้วยวาจาน่าฟัง แต่ประเลาะอย่างไรอีกฝ่ายก็ไม่เล่นด้วยจึงชักหมดสนุกแต่ก็ไม่ได้โกรธเคืองเพียงกวาดตามองฝ่ามือหัวไหล่และแผ่นหลังของฝ่ายตรงข้ามพบว่ารอยแผลไม่ได้เลือนหายไปบ่งบอกว่าไม่ได้มารักษาแผลจริงๆเว่ยอูเชียนพูดอย่างจริงใจหลานจ้านข้าและนับถือเจ้าจริงๆบอกว่าจะลงทัณฑ์ก็ถึงกับตัวเองรับโทษด้วยโดยไม่ยอมผ่อนปรนสักกับพี่ปริ้นเล่นเอาข้าพูดไม่ออกเลย หลานหวังจีปีดเปลือกตาลงอีกครั้งและนิ่งงันไม่ตอบคำใดๆเว่ยอูเชียนพูดอีกจริงๆนะข้าไม่เคยเห็นใครเถนตรงจริงจังเช่นเจ้ามาก่อนข้าทำเจ้าอย่างไม่ได้แน่ข้าทำอย่างเจ้าไม่ได้แน่เจ้านี่สุดยอด จริงๆสุดยอดบักกล้วยเต้จริงๆหลานวังจียังคงไม่สนใจเขาหลังจากเว่ยอูเชียนหายหนาวแล้วก็เริ่มแหวกว่ายในสระน้ำพุเย็นว่ายไปได้ครู่หนึ่งก็ทนไม่ไหวต้องว่ายกลับมาข้างหน้าหลานวังจีหลานจ้านเมื่อครู่เจ้าฟังไม่ออกหรือว่าข้าต้องการพูดว่าอะไรหลานวังจีตอบว่าไม่รู้สิเว่ยอูเชียนกล่าวว่าแค่นี้ก็ไม่รู้หรือข้ากำลังชมเจ้าอยู่นะจะตีสีเจ้าอย่างไรเล่าหลานวังจีมองเขาแวบหนึ่งเจ้าคิดจะทำสิ่งใดเว่ยอูเชียนเอ่ยว่าหลานจ้านพวกเรามาเป็นสหายกันเถิดนะไหนๆก็สนิทกันถึงเพียงนี้แล้วหลานวังจีปฏิเสธว่าไม่สนิทเลยเว่ยอูเชียนตบน้ำพรางพูดว่าเจ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่สนุกสิจริงๆนะเป็นสหายข้ามีข้อดียกเยอะแยะเลย หลานวังจีถามว่าเช่น เว่ยอูเชียนว่ายไปริมสระแล้วพาดแขนพิงหลังเข้ากับศิลาเขียวข้ามีสัจจะน้ำใจต่อมิตรสหายเสมอมาอย่างเช่นถ้าได้วางวสันต์เล่มใหม่มาข้าจะแบ่งให้เจ้าดูก่อนอย่างแน่นอนอ้าวเฮ้ยกลับมาก่อนไม่ดูก็ไม่เป็นไรเจ้าเคยไปอินเมิ่งหรือไม่อินเมิ่งสนุกนะอาหารอินเมิ่งก็อร่อยมากข้าไม่รู้ว่าเป็นปัญหาที่กูซูหรือที่แดนเร้นเมฆากันแน่อาหารบ้านเจ้าถึงได้ไม่อร่อยเอาสิเลยถ้าเจ้ามาเที่ยวป้อมบงก็จะได้กินของอร่อยเยอะแยะเชียวละและข้าจะพาเจ้าไปเก็บฝักบัวกับกระจับด้วยหลานจ้านเจ้าจะมาหรือไม่หวานหวังจีตอบว่าไม่ไป เว่ยอูเชียนกล่าวว่าเจ้าอย่าเอาแต่พูดขึ้นประโยคว่าไม่สิฟังแล้วเย็นชาสมัดพวกสาวๆเขาไม่ชอบหรอกนะสตรีอินเมิ่งงดงามยิ่งงามคนละอย่าง งามคนละแบบกับสตรีกูซูของพวกเจ้าเขาก็หยิบตาซ้ายหลานหวังจีทีหนึ่งและพูดอย่างกระยิมยิ้มย่องไม่มาจริงๆเลย หลานหวังจีชะงักเล็กน้อยแต่ยังคงยืนยันคำตอบว่าไม่อะเว่ยอูเชียนโอดครวญเจ้าปฏิเสธข้าเช่นนี้ไม่น่าฆ่ากันสักนิดไม่กลัวว่าตอนข้าขึ้นจากน้ำจะเอาเสื้อผ้าเจ้าไปด้วยเหรอ หลานหวังจีไล่ส่งว่าใส่หัวไปเลย หลังจากหลานฉีเหรินเดินทางกลับจากชิงเหอมายังกูซู ก็ไม่ให้เว่ยอูเชียนเข้าไปคัดคำสอนประจำสกุลหลานในหอคัมภีร์อีกเลยเพียงบริพาทเขาอย่างแสบสันต่อหน้าทุกคนคำรบหนึ่งเท่านั้น หากตัดทอนเนื้อหาที่อ้างจากตำราโบราณทิ้งไปแล้วสรุปให้กระชับ ก็มีความหมายประมาณว่าไม่เคยพบเห็นใครเกกมะเรกดื้อด้านไร้ยางอายเช่นนี้มาก่อนเชิญไสหัวไป ไปให้ไวยิ่งไกลยิ่งดีแล้วอย่าเข้าใกล้ศิษย์คนอื่นที่สำคัญอย่าริทำให้หลานวังจีศิษย์เอกที่เขาภาคภูมิใจแปดเปื้อน ตอนเขาบริพาทเว่ยอูเชียนเอาแต่หัวเราะฮิฮะไม่รู้สึกละอายสักนิดและก็ไม่โมโหแม้แต่น้อยพอหลานฉีเหรินเดินจากไปเว่ยอูเชียนก็นั่งลงพูดกับเจียงเฉิงป่านนี้เพิ่งมาไล่ข้าไปไกลๆไม่สายไปหน่อยหรือศิษย์เอกของเขาดังพร้อยไปถึงไหนต่อไหนแล้วแต่เพิ่งมาสั่งให้ข้าไซหัวไปไม่ทันแล้วล่ะ ห้วงนาทีนรกเมืองฉายอีนำความยุ่งยากครั้งใหญ่มาให้สกุลหลานแห่งกูซูสิ่งนี้ไม่อาจถอนรากถอนโคนอีกทั้งสกุลหลานก็ไม่อาจขับไล่มันไปที่อื่นเฉกเช่นวิธีสกุลเหวินในเมื่อประมุขสกุลหลานเก็บตัวฝึกวิชาตลอดทั้งปีหลานฉีเหรินจึงต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจมหาศาลไปกับเรื่องนี้จนเวลาเข้าสอนสั้นลงเรื่อยๆเวลาที่เว่ยอูเชียนจะพาคนไปตลอนในเขาก็มีมากขึ้นตามวันนี้เด็กหนุ่มเจ็ดแปดคนชวนเขาออกไปข้างนอกตอนเดินผ่านหอคัมภีร์สกุลหลานเขามองลอดกิ่งอี้ล้านขึ้นไป เป็นดอกไม้ในวงเดียวกับแมกโนเลียกีบดอกมักมีสีขาวหรือสีขาวอมชมพู เขามองลอดกิ่งอี้หลานขึ้นไปเห็นหลานหวังจีนั่งอยู่ริมหน้าต่างคนเดียวพอดีเนี่ยวายสั่งสงสัย เขามองมาทางพวกเราอยู่หรือเปล่าไม่ถูกต้องมีครู่พวกเราไม่ได้ส่งเสียงเอะอะสักหน่อยฉะนั้นเขายังมองเขม็นเช่นนั้นอีกเล่า เว่ยอูเชียนบอกเขาคงกำลังคิดว่าจะจับผิดพวกเราอย่างไรดีนะสิเจียงเฉิงแย้งผิดไม่ใช่พวกเราแต่เป็นเจ้าต่างหากข้าเห็นเขา จ้องเจ้าตากระเหม็งแค่คนเดียวเว่ยอูเชียนเค้นเสียง <laughs> ฝากไปก่อนเถอะเราข้ากลับมาค่อยดูแล้วกันว่าข้าจัดการเขาอย่างไรเจียงเฉิงว่าเจ้าติว่าเขาน่าเบื่อ ไม่น่าสนใจไม่ใช่หรือเช่นนั้นเจ้าก็เข้าไปหยอกเขาให้มันน้อยๆหน่อยเถอะกระตุกหนวดเสือท้าทายอำนาจผู้ยิ่งใหญ่เช่นนี้รนหาที่ตายอยู่ได้ เว่ยอูเชียนแย้งว่าผิดแล้วก็เพราะเขาเป็นคนเป็นๆแต่กลับไม่มีอะไรน่าสนใจถึงขั้นนี้ต่างหากเล่า มันถึงได้น่าสนใจของจริงช่วงใกล้เที่ยงพวกเว่ยอูเชียนถึงกลับมาแดนเร้นเมคาหลานวังจีนั่งหลังตรงอยู่หน้าโต๊ะหนังสือเรียงกระดาษที่ตนเขียนเสร็จแล้วปึกหนึ่งจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงกุ๊กกักเบาๆจากข้างหน้าต่างจึงเงยหน้ามองพลันเห็นคนผู้หนึ่งพลิกกายข้ามหน้าต่างเข้ามาเว่ยอูเชียนปีนต้นอีหลานนอกหอคัมภีร์ต้นนั้นขึ้นมาพูดหน้าระรื่นหลานจ้านหลานจ้านข้ากลับมาแล้วเป็นอย่างไรบ้าง คิดถึงข้าบ้างไหมไม่คัดตำราสองสามวันคิดถึงข้าหรือไม่ล่ะหลานหวังจีทำท่าดุจหลวงจีนเฒ่าเข้าฌานเห็นสรรพสิ่งไร้ตัวตนเอาแต่นั่งเรียงตำรากองเท่าภูเขาขนาดย่อมอย่างไม่แยแส เว่ยอูเชียนจึงเจตนา บิดเบือนความหมายของอาการเมินเฉยนี้เจ้าไม่พูดข้าก็รู้ต้องคิดถึงข้าแน่ๆไม่ฉะนั้นเมื่อครู่จะมองข้าจากทางหน้าต่างนั่นได้อย่างไร หลานหวังจีหันกลับมามองเขาทีหนึ่งดวงตาเต็มไปด้วยแววติเตียนไร้เสียงเว่ยอูเชียนนั่งอยู่บนขอบหน้าต่างพร้อมพูดว่าดูเจ้าเข้าสิพูดแค่ไม่กี่ประโยคก็ติดกับแล้วหลอกล่อง่ายชะมัดแบบนี้เก็บอาการไม่อยู่หรอก หลานวังจีว่าเจ้าไปเสียเว่ยอูเชียนยอละข้าไม่ไปเจ้าจะโยนข้าลงไปหรือเว่ยอูเชียนมองหน้าหลานวังจีสงสัยว่าถ้าเขาพูดมากกว่านี้แม้แต่คำเดียวมี หวังหลาน มีหวังหลานหวังจีได้โยนความยับยั้งชั่งใจที่เหลืออยู่ทิ้งและตอกตะปูตรึงเขาไว้ให้ไว้ให้สิ้นชีพคาขอบหน้าต่างจริงๆแน่จึงรีบดักคออย่าทำท่าน่ากลัวแบบนี้สิข้าแค่มามาส่งของกำนันไถ่โทษ หลานหวังจีปฏิเสธทันควันโดยไม่ต้องคิดให้เสียเวลาว่าไม่เอาเว่ยอูเชียนกล่าวว่าไม่เอาจริงหรือคันเห็นในตาหลานหวังจีแฝงแววเตรียมรับมืออยู่รางๆรีบล้วงกระต่ายสองตัวออกมาจากในอกเสื้อราวกับแสดงมายากลเขาหิ้วหูพวกมันเสมือนหิ้วก้อนหิมะกลมป้อมปุกปุยสองก้อนและเจ้าก้อนหิมะยังตะกุยตะกายไม่หยุดเขาก็ยื่นพวกมันไปตรงหน้าหลานวังจีที่แห่งนี้ของพวกเจ้าช่างชอบคนนักไม่มีไก่ป่าแต่กลับมีกระต่ายป่ามากมายเจอคนก็ไม่กลัวเป็นอย่างไรอ้วนพีดีใช่ไหมเอาไม่เอา เอาไม่เอาหลานวังจีมองเขาอย่างเฉยชาเว่ยอูเชียนพูดต่อก็ได้ไม่เอาจะข้าเอาไปให้คนอื่นก็ได้สองวันนี้กินอะไรก็รู้สึกจืดชืดพอดีเลยครั้นได้ยินคำพูดประโยชน์สุดท้ายหลานวังจีก็เอ่ยขึ้นว่าหยุด เว่ยอูเชียนยักไหล่ผายมือข้าก็ยังไม่ไปไหนสักหน่อยนี่ หลานวังจีซักว่าเจ้าจะเอาพวกมันไปให้ใครเว่ยอูเชียนตอบว่าใครย่างเนื้อกระต่ายได้อร่อยข้าเอาไปให้คนนั้นแหละหลานวังจีกล่าวว่าในเขตแดนเร้นเมคาห้ามทำปานาติปาตาคือกฎข้อที่สามบนศิลาจารึกวินัยเว่ยเชียนเอ่ยงั้นก็ได้ข้าจะลงจากเขาไปฆ่านอกเขตแล้วค่อยเอามาขึ้นเขามาย่างถึงไรเจ้าก็ไม่เอาอยู่แล้วนี่จะสนใจมากมายไปใหญ่ร้านวังจีพูดเน้นเสียงทีละคำว่าเอามา เว่ยอูเชียนนั่งหัวเราะคิกคักอยู่บนขอบหน้าต่างอยากได้แล้วหรือดูเจ้าสิชอบเป็นเช่นนี้อยู่เรื่อย กระต่ายน้อยทั้งสองต่างตัวอ้วนกลมคล้ายก้อนหิมะขนปุยสองก้อนตัวหนึ่งแววตาเฉยชาไร้อารมณ์คานต้วมเตี้ยมอึดอัดสักพักก็นั่งนิ่งไม่ขยับตอนเคี้ยวใบผักปากสามกลีบสีจมูกของมัน ปากสามกลีบสีชมพูของมันขยับอย่างเรื่อยเฉื่อยส่วนอีกตัวคึกดุดกินยาชูกำลังทั้งปีนทั้งกระโดดขึ้นกระโดดลงไม่หยุดไต่เต้าบนตัวเพื่อนแล้วกิ้งหล่นลงมาพอวิ่งดีดตัวพุ่งพรวดทะไลไปมาไม่ว่างเว้นสักชั่วขณะเดียวเว่ยอูเชียนนำผักที่ไม่รู้ไปเก็บมาจากไหนพวกมันสองสามใบแล้วพลันร้องเรียกว่าลานจ้านลานจ้าน กระต่ายซุกซนไม่ยอมอยู่เฉยตัวนั้นก่อนหน้านี้เหยียบแท่นฝนหมึกของหลานวังจีทิ้งรอยหมึกดำปีรูปเท้าไว้บนทางโต๊ะหนังสือ บนโต๊ะหนังสือหลานวังจีไม่รู้ควรทำอะไรจะหยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นแล้วครุ่นคิดด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่าจะเช็ดอย่างไรดีเดิมทีเขาไม่คิดสนใจอีกฝ่ายแต่พอได้ยินน้ำเสียงแล้วเล่นเช่นนั้นก็นึกว่ามีเรื่องพิเศษอะไรจึงถามขึ้นว่าอะไร เว่ยอูเชียนบอกว่าเจ้าดูพวกมันสิทับกันแบบนี้ใช่กำลัง หลานวังจีตัดบทพวกมันเป็นตัวผู้ทั้งคู่ เว่ยอูเชียนบอกว่าตัวผู้หรือหน้าประหลาดเหลือเชื่อเขาหิ้วหูพวกมันขึ้นมาดูแล้วกล่าวยืนยันเป็นตัวผู้จริงด้วยแต่ตัวผู้กับตัวผู้สิเมื่อครู่ข้ายังพูดไม่ทันจบเจ้ายังเคร่งเครียดไปใหญ่เจ้าคิดไปถึงไหนเนี่ยจะว่าไป สองตัวนี้ข้าเป็นคนจับมาได้ไม่ได้สังเกตเลยว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียแต่เจ้ากลับดูตรงนั้นในที่สุดหลานวังจีก็จับเขาโยนลงจากหอคัมภีร์เว่ยอูเชียนหัวเราะลั่นกลางอากาศฮ่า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  ตามด้วยเสียงดังปังหลานวังจีกระแทกปิดหน้าต่างอย่างแรงแล้วกลับไปทิ้งตัวนั่งลงตรงโต๊ะหนังสือ อุ้ยขออภัยเขากวาดตามองแผ่นกระดาษที่ลอยเปื้อนน้ำหมึกเรี่ยราดเต็มพื้นมีหนำซ้ำยังมีกระต่ายขาวลากใบผักนอนเกลือกกลิ้งอีกสองตัวเขาจึงหลับตายกมือปิดหูทั้งสองข้าง กิ่งอี้หลานที่สั่นไหวถูกปิดกั้นไว้นอกหน้าต่างแต่ไม่ว่าเขาจะพยายามขัดขวางเช่นไรก็ไม่อาจปิดกั้นเสียงหัวเราะเริงร่าระคนโอหังที่ดังสนั่นของเว่ยอูเชียนได้เลยวันรุ่งขึ้นสุดท้ายหลานวังจีก็ไม่นั่งเรียนด้วยอีก เว่ยอูเชียนเปลี่ยนที่นั่งสามหนหนแรกเขานั่งกับเจียงเฉิงแต่เจียงเฉิงตั้งใจเรียนมากเพื่อสร้างผลงานเป็นหน้าเป็นตาให้สกุลเจียงแห่งเอ็นเมิ่งจึงเลือกนั่งแถวหน้าสุดซึ่งตำแหน่งนี้โดดเด่นสะดุดตาเกินไปทำให้เว่ยอูเชียนแอบอู้ไม่ได้เขาจึงทิ้งเจียงเฉิงไว้นั่งข้างหลังหลานหวังจี ตอนที่ตอนหลานชีเหรินสอนอยู่ด้านหน้าหลานวังจีนั่งตัวตรงเนี้ยวดุจกำแพงเหล็กเว่ยอูเชียนแอบหลับได้เต็มที่หรือไม่ก็ขีดเขียนวาดภาพไปเรื่อยเปื่อยยกเว้นเรื่องที่บางครั้งบางคราวโดนหลานวังจียกมือสกัดก้อนกระดาษที่เขาปาใส่เงินแบบกระทันหันก็นับว่าตำแหน่งนี้เป็นทำเลทอง แต่ว่าตอนหลังถูกหลานชีเหรินจับไต่ได้จึงจับพวกเขาสลับที่นั่งกันนับแต่นั้นก็เพียงเว่ยอุเชียนนั่งตัวไม่ตรงแม้เพียงนิดก็จะสัมผัสได้ถึงแววตาคมกริบเยียบเยียบดุจน้ำแข็งทิ่มแทงแผ่นหลังในขณะเดียวกันหลานชีเหรินก็จะถึงตามองเขาอย่างดุดันเขารู้สึกไม่เป็นสุขเอาเสียเลยจากการถูกคนจับตามองอยู่ตลอดเวลาทั้งจากด้านหน้าและด้านหลังคนหนึ่งชราคนหนึ่งเด็ก แต่หลังจากเกิดคดีวังวสันต์กับคดีกระต่ายคู่ หลานชีเหรินก็แน่ใจว่าเว่ยอุเชียนเป็นเป็นอ่างย้อมผ้าสีดำก็กลัวว่าลูกศิษย์ที่เขาภูมิใจนักหนาจะพลอยแปดเปื้อนมัวหมองไปด้วยดังคำที่ว่าคนใกล้หมึกติดดำจึงรีบสั่งหลานวังจีว่าไม่ต้องมาเรียนรวมแล้วฉะนั้นเว่ยอูเชียนจึงกลับไปนั่งที่เดิมและอยู่รอดปลอดภัยได้ครึ่งเดือน น่าเสียดายนักที่คนอย่างเว่ยอูเชียนมักอยู่ดีได้ไม่นานในแดนเร้นมีคาในแดนเร้นเมคามีผนังทอดยาวซึ่งทุกๆเจ็ดก้าวจะมีหน้าต่างลายฉลุบนผนังแต่ละบานมีลวดลายแตกต่างกันทั้งภาพดีดพิณบนภูเขาสูงภาพขี่กระบี่ทะยานฟ้าตลอดจนภาพสังหารสัตว์พูดหลานชีเหรินอธิบายว่าหน้าต่างลายฉลุแต่ละบานสลักชีวประวัติบรรพบุรุษสองสกุลหลานแห่งกูซูไว้แต่ละท่านหน้าต่างลายฉลุเก่าแก่ที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดมีอยู่สี่บานบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของหลานอัน บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งสกุลหลานบรรพบุรุษท่านนี้ถือกำเนิดในวัดเติบโตมากันการฟังเสียงสวดมนต์ทั้งยังเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องอายุยังน้อยก็ได้เป็นสมณสงฆ์ชื่อก้องเมื่ออายุได้ยี่สิบปีก็ได้ลาสิกขาจากสมณเพศโดยใช้คำว่าหลาน จาก เชียหลานอันแปลว่าสังฆารามมาตั้งเป็นนามสกุลและประกอบสัมมาอาชีพเป็นนักดนตรีระหว่างบำเพ็ญเพียรเป็นเซียนบังเอิญได้พบบุคคลในชะตาฟ้าลิขิตซึ่งเขาเฝ้าตามหาที่เมืองกูซูจึงผูกสมัครเป็นคู่บำเพ็ญเพียรและก่อร่างสร้างสกุลหลานร่วมกันกระทั่งคู่รักเซียนกายแตกดับเขาจึงหวนคืนสู่อารามกระทั่งสิ้นชีวิตหน้าต่างฉลุทั้งสี่บานนี้จำแนกเป็นสังฆาราม ฝึกฝนดนตรีคู่บำเพ็ญเพียรและหวนคืนสู่ความสงบ นานๆทีหลานชีเหรินจะบรรยายเรื่องน่าสนใจเช่นนี้สักคราแม้จะเล่าเหตุการณ์เรียงตามลำดับเวลาอย่างจืดชืดแต่สุดท้ายเว่ยอุเชียนก็ยังฟังเข้าหูหลังเลิกเรียนก็พูดกลัวหัวเราะว่าที่แท้บรรพบุรุษสกุลหลานเป็นบรรพชิตนี่เองมิน่าเล่าเพื่อให้ได้พบคนผู้หนึ่งจึงเข้าสู่โลกโลกีและพอคนจากไปข้าก็ไม่ขออยู่กายนี้สละแล้วซึ่งทางโลกทว่าบุคคลเฉกเช่นบรรพบุรุษสกุลเขาฉะนั้นจึงให้กำเนิดอนุชนผู้ไม่เข้าใจความรักหญิงชายเช่นนี้ได้ ทุกคนต่างรู้สึกเหนือความคาดหมายที่สกุลหลานซึ่งขึ้นชื่อเรื่องหัวโบราณคร่ำคือกับมีบรรพบุรุษเช่นนี้ได้จึงพากันอภิปรายความเห็น พวกเขาถกกันไปถกกันมาจนหัวข้อสำคัญเบนก็สู่เรื่องคู่บำเพ็ญเพียรจึงเริ่มแลกเปลี่ยนความคิดเรื่องคู่รักเซียนในอุดมคติตัวเองและวิพากษ์วิจารณ์เซียนหญิงผู้มีชื่อเสียงในปัจจุบันของแต่ละตระกูลในจังหวะนี้เองที่มีคนถามขึ้นพี่จื้อเซียนพี่จื้อเสวียนนี่อะไรเนี่ยพี่จื้อเซียน พี่จื้อเซียน อ่างยากพี่จื้อเสวียนจะว่าเซียนหญิงท่านใดล้ำเลิศที่สุดเมื่อเว่ยอูเชียงกับเจียงเฉิงได้ยินเช่นนั้นก็หันไปมองเด็กหนุ่มที่นั่งอยู่แถวหน้ากับห้องเขียนอักษรพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายเด็กหนุ่มผู้นี้รูปงามหยิ่งทะนงกลางหน้าผากแต้มชาดแดงหนึ่งจุดคอเสื้อชายแขนเสื้อผ้าผูกเอวล้วนได้ปักลายโบตันขาวพันดาราทองขึ้นหิมะเขาว่านี่คือจินซื่อเฉียน บุคคลชายน้อยสกุลจริงแห่งหลานหลิงที่ถูกส่งมารับการสั่งสอนจากกูซูนั่นเอง อีกคนหนึ่งพูดขึ้นว่าเรื่องนี้จะอย่าถามพี่จื้อเสียนเลยเขามีว่าที่ภรรยาแล้วย่อมตอบว่าคู่มั่นอย่างแน่นอนครั้นได้ยินคำว่าว่าที่ภรรยาจันซื่อเสียนกระทายเบ้ปากเผยสีหน้าไม่สบอารมณ์สิทธิตั้งคำถามคนแรกอ่านสีหน้าท่าทางผู้อื่นไม่เป็นจึงยังซักไซ้ต่อหน้าระเรื่อนจริงหรือเป็นเซียนสาวสกุลใดคงปราดเปรื่องจนหน้าตื่นตะลึงเลยสิท่า จินจื้อเซียนเลิกคิ้วอย่าพูดถึงอีกเว่ยอูเชียนพลันพูดแทรกอะไรเรียกว่าอย่าพูดถึงอีกทุกคนหน้าห้องเขียนอักษรต่างมองไปทางเขาด้วยสายตาประหลาดใจปกติเว่ยอูเชียนมักทำหน้าระรื่นต่อให้ถูกด่าถูกลงโทษก็ไม่เคยโมโหจริงจังสักครั้งแต่สีหน้าแววตาของเขาในเวลานี้กลับดูเอาเรื่องอย่างเห็นได้ชัดเจียงเฉิงเองก็ไม่ได้ตำหนิเว่ยอูเชียนอย่างเคยว่าอยู่ดีไม่ว่าดีแต่นั่งนิ่งอยู่ข้างเขาด้วยสีหน้าไม่น่ามองเป็นที่สุดจินจื้อเสียนตอบอย่างยโสว่าอย่าพูดถึงอีกสี่คำนี้มันเข้าใจน่ายากนักหรือ เว่ยอูเชียนยิ้มเยาะเข้าใจไม่ยากหรอกแต่แท้จริงแล้วเจ้ามีสิ่งใดไม่พอใจในตัวศิษย์พี่หญิงของข้ากันแน่นี่ต่างหากเล่าที่เข้าใจยาก คนอื่นๆต่างกระซิบกระซาบกันหลังจากแลกเปลี่ยนคำพูดกันคำสองคำจึงเพิ่งเข้าใจว่าที่แท้คำพูดเมื่อครู่จุดประเด็นบาดหมางใหญ่โตโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยคู่มั่นของจินจือเสียนก็คือเจียงเยี่ยนหลีของสกุลเจียงแห่งอินเมิ่งนั่นเองเจียงเยี่ยนหลีเป็นธิดาคนโตของเจียงเฟิงหมินและเป็นพี่สาวแท้ๆของเจียงเฉิงนางมีนิสัยไม่ชอบแข่งแย่งชิงดีสีหน้าท่าทางจืดชืดวาจาไม่ชเราะราบเรียบไร้รสชาติรูปโฉมจัดว่าดูดีกว่าคนทั่วไปอยู่บ้างพรสวรรค์ก็หาได้โดดเด่นไม่ท่ามกลางการประชันความงามในหมู่ธิดาตระกูลเซียนโฉมสครานนางย่อมไม่โดดเด่นสะดุดตาอย่างยากจะหลีกเลี่ยงตรงข้ามกับจินจื้อเซียนคู่มั่นของนางอย่างสิ้นเชิง เขาเป็นบุตรชายได้เกิดจากภรรยาเอกเพียงคนเดียวของจินกวางซ่านลูกโฉมงดงามความสามารถโดดเด่นหากว่ากันตามตรงถึงคุณสมบัติของเจียงเจี้ยนหลีแล้ว นางย่อมไม่คู่ควรกับจินจื้อเซียนมิอาจเทียบเท่าธิดาตระกูลเซียนตระกูลอื่นได้ด้วยซ้ำการที่เจียงเยี่ยนหลีได้มั่นหมายกับจินจื้อเซียนเป็นเพราะมารดาของนางมาจากสกุลอีแห่งเหมยซานซึ่งสกุลอีแห่งเหมยซานเป็นตระกูลสหายของตระกูลบรรดาของจินจื้อเสียนฮูหยินทั้งสองตระกูลโตมาด้วยกันตั้งแต่เยาว์วัยและสนิทสนมกันมาก โอ้ยงงไปหมด <laughs> ตัวละครโผล่มาเยอะ สกุลจินมีนิสัยยโสโอหังทะเยอทะยานซึ่งจินจือเซียนสืบทอดตรงจุดนี้มาแบบเต็มร้อย ด้วยมาตรฐานสูงของเจ้าตัวเขาจึงไม่ค่อยพอใจการมั่นหมายครั้งนี้แต่แรก ไม่ใช่แค่ขัดใจในตัวคู่มั่นแต่สิ่งที่ทำเขาไม่พอใจยิ่งกว่าก็คือ มารดาเขาเองที่ตกลงเรื่องมั่นหมายโดยพระการจะเกิดทิฐิขึ้นในใจวันนี้ศพอากาศเหมาะที่จะระเบิดความขุ่นเคืองจินจือเสียนจึงย้อนถามไฉนเจ้าไม่ถามว่านางมีสิ่งใดให้ข้าพอใจบ้าง เจียงเฉิงลุกพรวดทันทีเว่ยอูเชียนผลักเขารู้สึกกายไปขวางหน้าพร้อมยิ้มเย็นชาเจ้าคิดว่าตัวเองมีสิ่งให้ผู้อื่นพึงใจมากนักหรือไปเอาความมั่นใจมาจากไหนการจึงได้กล้าเลือกมากถึงเพียงนี้ ด้วยความที่การมั่นหมายครั้งนี้ไม่ได้ทำให้จินจื้อเสียนประทับใจสกุลเจียงแห่งอินเมิ่งสักนิดทั้งยังรู้สึกขวางหูขวางตากับพฤติกรรมของเว่ยอูเชียนอยู่เป็นทุนเดิมนอกจากนี้เขายังเป็นผู้มีนิสัยชอบอวดตัวข่มอนุชนคนอื่นไม่เคยถูกใครหักหน้าเช่นนี้มาก่อนจึงหลุดปากพูดพร่องด้วยอาการเลือดขึ้นหน้าหากนางไม่พอใจเจ้าให้นางถอนมั่นไปเลยก็สิ้นเรื่องถึงอย่างไรข้าก็ไม่ได้มีจิตพิศวาสศิษย์พี่หญิงคนดีของเจ้าเสียหน่อยหากเจ้าพิศวาสนักนักก็ไปขอบิดานางสิเขาประคบประหงมเจ้ายิ่งกว่าลูกชายในไส้เสียอีกมิใช่หรือครั้นได้ยินคำพูดสุดท้ายแววตาเจียงเฉิงก็พลันนิ่งค้างเว่ยอูเชียนบันดาลโทสะกระโจนเข้าต่อยแม้จินจื้อเสียนจะเตรียมตั้งรับไว้กลับคาดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายจะลงมือรวดเร็วถึงเพียงนี้วาจาเพิ่งหลุดออกไปยังไม่ทันสิ้นเสียงหมัดลุ่นๆก็พุ่งเข้าใส่หน้าเขาจนชาเหนิบไว้ครึ่งซีกจงจึงโต้กลับทันควันโดยพูดพร่ำทำเพลงการวิวาทกันครั้งนี้สร้างความตกใจให้สองตระกูลใหญ่เจียงเฟิงเหมียนและจินกวางซ่านต่างเร่งรถจากอินเหมิงและหลานหลิงมายังกูซูในวันนั้น เมื่อประมุขเมื่อประมุขทั้งสองตระกูลเห็นผู้ถูกลงโทษให้คุกเข่าแล้วก็ไปรับคำตำหนิต่อหน้าหลานจีเหรินคำรบหนึ่งจากนั้นพากันปาดเหงื่อโอภาปราศัยกันสองสามประโยคเจียงเฟิงเหมียนก็แจ้งความประสงค์ว่าต้องการยกเลิกการมั่นหมาย เขากล่าวกับจินกวางซ่านเดิมทีการมั่นหมายครั้งนี้เป็นความประสงค์ของแม่อาหลีตัวข้าเองก็มิได้เห็นด้วยบัดนี้ในเมื่อสองฝ่ายต่างมิได้ยินดีก็อย่าฝืนอีกต่อไปเลยจินกวางซ่านตกตะลึงเขาลังเลเล็กน้อยเพราะไม่ว่าอย่างไรการยกเลิกการมั่นหมายกับตระกูลใหญ่อีกตระกูลสุดท้ายแล้วหาใช่เรื่องดีไม่เขาจึงพูดเกลี้ยกล่อมเด็กจะรู้เรื่องอะไรพวกเด็กก่อเรื่องไปตามประสาพี่เฟิงเหมียนผู้ใหญ่อย่างพวกเราไม่จำเป็นต้องสนใจหรอก เจียงเฟิงเหมียนกล่าวว่าพี่จีนแม้พวกเราช่วยจัดการมั่นหมายให้พวกเขาได้แต่พวกเรามั่นหมายแต่งงานแทนพวกเขาไม่ได้ถึงอย่างไรผู้ต้องอยู่ด้วยกันไปชั่วชีวิตนายภายพนักคือพวกเขาสองคนเดิมทีการดองกันของสองตระกูลในครั้งนี้ก็ไม่ใช่ความต้องการของจินกวางซ่านอยู่แล้วหากจะคำนึงถึงการแต่งงานเพื่อเชื่อมไมตรีระหว่างตระกูลสกุลเจียงแห่งเอินเหมิงหาใช่ตัวเลือกเพียงหนึ่งเดียวไม่ทั้งยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดเพียงแต่เขาไม่กล้าขัดใจจินฮูหยินเท่านั้น แต่ในเมื่อประมุขสกุลเจียงออกปากเรื่องนี้แล้วสกุลจินที่เป็นฝ่ายชายไม่จำเป็นต้องคิดมากอย่างฝ่ายหญิงจะยื้อไว้เพื่ออะไรยิ่งไปกว่านั้นเขายังรู้ดีว่าจินซื่อเสียนไม่พอใจในเจียงเยียนหลีผู้มั่นกว่านี้มาตลอดฉะนั้นหลังจากใคร่ครวญนี้แล้วจินกวางซ่านจึงกล้าหาญตกปากรับคำ เวลานี้เว่ยอูเชียนยังไม่รู้หรอกว่าการวิวาทของเขาในครั้งนี้ได้ทำสิ่งใดแตกหักไปบ้างเขาคุกเข่าอยู่บนถนนศิลาตามที่หลานฉีเหรินกำหนดมีเจียงเฉิงเดินมาเย้ยมาเย้ยมาแต่ไกล เจ้าคุกเข่าสงบเสงี่ยมดีนี่เว่ยอูเชียนพูดอย่างสะใจเรื่องที่ข้าคุกเข่าบ่อยใช่ว่าเจ้าจะไม่รู้สักหน่อยแต่จินจือเสียนถูกตามใจมาตั้งแต่เกิดต้องไม่เคยคุกเข่ามาก่อนแน่นอนถ้าวันนี้เขาไม่ร้องไห้หาพ่อหาแม่แล้วก็ข้าไม่ขอแซ่เว่ย เจียงเฉิงก้มหน้าครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบท่านพ่อมาแล้วเว่ยอูเชียนกล่าวศิษย์พี่หญิงไม่ได้มาด้วยกระมังเจียงเฉิงพูดขึ้นนางจะมาทำไมมาเห็นว่าเจ้าสร้างเรื่องหน้าขายหน้าให้นางอย่างไรนะหรือถ้านางมามีหรือที่นางจะไม่มาอยู่เป็นเพื่อนเจ้าไม่เอายามาให้เจ้าเว่ยอูเชียนถอนหายใจเฮือกหนึ่งถ้าศิษย์พี่หญิงมาก็ดีโชคดีที่เจ้ายังไม่ได้ลงมือเจียงเฉิงเอ่ยข้าคิดจะลงมือถ้าไม่ใช่เพราะถูกเจ้าผลักเสียก่อนหน้าอีกซี่ของจินซื่อเสียนต้องดูไม่ได้เป็นแน่ เว่ยอูเชียนกล่าวว่าอย่าเลยแค่นี้หน้าเขาก็โย้จนขี้เรหน่อยๆแล้วข้าได้ยินว่าเจ้าบ้านนั้นรักและหวงแหนใบหน้าตัวเองเหมือนนกยูงไม่รู้ว่าป่านนี้ส่องคันช่องแล้วจะคิดอย่างไร <laughs> เขาหัวเราะลั่นครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อที่จริงข้าควรให้เจ้าลงมือแล้วเป็นฝ่ายยืนดูอยู่ข้างๆไม่แน่ท่านอาเจียงอาจไม่ต้องมาถึงนี่แต่ช่วยไม่ได้ข้าเหลืออดจริงๆเจียงเฉิงเค้นเสียงดัง <laughs> แล้วพูดเบาๆเจ้าฝันหวานไปไปแล้ว <coughs> เว่ยอูเชียนแค่คำพูดประโยคนี้ไปอย่างนั้นเองแต่แท้จริงในใจเขากลับสับสนวุ่นวายเพราะรู้แก่ใจดีว่านี่หาใช่คำลวงไม่ แต่ไหนแต่ไรเจียงเฟินเหมียนก็ไม่เคยต้องรีบรุดมาตระกูลอื่นภายในวันเดียวเพียงเพราะเขาก่อเรื่องไม่ว่าเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กไม่เคยเลยเว่ยอูเชียนเห็นสีหน้าเศร้าหมองของเจียงเฉิงก็นึกว่าเขายังเจ็บปวดเพราะคำพูดของจินซื่อเสียนจึงเอ่ยเกิ้นเจ้าไปเถอะไม่ต้องอยู่เป็นเพื่อนข้าหรอกถ้าเกิดหลานวังเจย้อนกลับมาอีกเจ้าถูกจับเขาจับได้ถ้าว่างก็ไปดูสภาพเจ้าโง่จินจือเสียนถูกลงโทษให้คุกเข่าหน่อยก็แล้วกันเจียงเฉิงแปลกใจเล็กน้อยหลานวังจีเขามาทำไมล่ะเขายังจะกล้ามาเจอหน้าเจ้าอีกหรือเว่ยอูเชียนเอ่ยใช่นะสิข้าก็รู้สึกเช่นกันว่าเขายังจะกล้ามาเจอหน้าข้าอีกช่างอาจหาญยิ่งนักคงเป็นท่านอาเขากระมังที่สั่งให้มาดูว่าไม่ให้มาดูว่า คงเป็นท่านอาเขากระมังที่สั่งให้มาดูว่าข้าคุกเข่าเรียบร้อยดีหรือไม่ เจียงเฉิงเกิดลางสังหรณ์มิสู้ดีนักตอนนั้นเจ้าได้คุกเข่าดีๆหรือไม่ละเว่ยอูเชียนตอบตอนนั้นข้าคุกเข่าดีอยู่รอจนเขาเดินจากไปได้สักระยะข้าค่อยหยิบกิ่งไม้ขึ้นมาก้มหน้าขุดดินก็กองอยู่ข้างเท้าเจ้าอย่างไรเล่าตรงนั้นมีรูมดอยู่ยากยากมากกว่าข้าจะหาเจอพอเขาหันกลับมาเห็นไหล่ข้าสั่นต้องหลงนึกว่าข้าร้องไห้หรือเป็นอะไรแน่ๆจึงเดินเข้ามาถามข้าข้าละอยากให้เจ้าเห็นหน้าเขาตอนเขาเห็นรูมดเสียจริง เจียงเฉิงว่าจะรีบไสหัวกลับอินเมิ่งเสียเถอะข้าว่าเขาไม่อยากเจอเจ้าอีกตลอดกาลแล้วล่ะด้วยเหตุนี้เองในคืนนั้นเองเว่ยอูเชียนจึงเก็บข้าวของกลับอินเหมิงไปพร้อมเจียงเฟิงเหมียน จบตอน การก่อกวนประมาณนี้